สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ไม่อามาโหอีกครั้งหนึ่งค่ะเราวันนี้นะคะจะอยู่กับตัวละครเรื่อง Spy Family อีกเช่นเคย ซึ่งคงจะทำจนครบทุกตัวแน่ๆเลยนะ พวกแบบตัวละครหลักๆเนี่ย แล้ววันนี้ค่ะจะถึงคิวของ ฟิโอน่า ฟรอสต์ หรือว่า agent Nightfall ค่ะ ซึ่งเป็น agent ที่ทำงานร่วมกับ Twilight หรือว่าตัวเอกของเรื่องอย่างลอยค่ะ โดยที่เธอเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวละครที่ออกมาน้อยแต่ต่อยหนักทุกดอกจริงๆ เพราะว่าเธอเนี่ยเรียกว่าออกมาสร้างมีมและสร้างสีสันสร้างซีนให้กับตัวเองเนี่ยได้อย่างเด็ดดวงพวงมาลัยมากๆ เรามาดูเรื่องราวของเธอกันดีกว่าว่ามันน่าสนใจสักแค่ไหนค่ะ ประวัติส่วนตัวที่ทราบของเธอในตอนนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเธอใช้ชื่อแฝงเพื่อทำภารกิจกับ Twilight ก็คือใช้ชื่อว่าฟิโอน่า ฟรอสต์นะคะ โดยที่เธอเนี่ยมีรหัสลับประจำตัวว่า Nightfall ค่ะ หรือว่าโทบารินะคะ ในแปลไทยเนี่ยจะแปลว่าย่ำค่ำค่ะ ซึ่งที่เธอใช้ชื่อนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ต่อจาก Twilight หรือว่าช่วงเวลาสนธยานั่นเอง ก็คือเหมือนสนธยาแล้วก็มาย่ำค่ำนะคะ จึงทำให้เธอเนี่ยใช้ชื่อนี้นั่นเองค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยต้องการจะแบบเหมือนติดหนึบกับ Twilight เลยว่าอย่างนั้นเถอะ และนอกจากนั้นเนี่ยเธอก็ยังเป็นลูกศิษย์ของ Twilight อีกด้วยค่ะสำหรับ agent Nightfall ส่วนสูงของเธอเนี่ยเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใน fanbook โดยที่เธอเนี่ยสูง 5 ฟุต 7 นิ้วหรือว่าประมาณ 172 เซนติเมตรค่ะ เธอทำงานให้กับองค์กร wise นะคะของ เวสทาลิส ค่ะ โดยที่ตัวของเธอเนี่ยทำงานเป็น spy มืออาชีพเหมือนกับสนธยาเลยค่ะ แต่ว่าตัวของเธอเนี่ยยังทำงานควบเกี่ยวกับข่าวกรองอีกด้วย แล้วนอกจากนั้นนะคะเธอยังเป็นลูกศิษย์เรียกว่ามือเอกของสนธยาหรือว่าทไวไลท์เลยค่ะ ที่เปิดเผยออกมาในขณะนี้เนี่ยมีเพียงแค่เธอคนเดียวค่ะในตอนนี้ ปัจจุบันเนี่ย agent ย่ำค่ำเนี่ยก็ยังรับภารกิจเล็กภารกิจน้อยอยู่นะคะ โดยที่ภารกิจหลักของเธอเนี่ยเธอทำงานเป็นผู้ช่วยให้กับสนธยาค่ะ ในภารกิจเดียวกันเลยนะคะ โดยที่เธอเนี่ยทำงานบังหน้าเป็นผู้ช่วยหมอค่ะ ก็คือเป็นผู้ช่วยสนธยาเลย แล้วก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเดียวกัน ก็คือโรงพยาบาล General ในบาลินค่ะ โดยที่งานของเธอที่มาเป็นผู้ช่วยของสนธยาในโรงพยาบาลเนี่ย นอกจากเธอมาเป็นผู้ช่วยแล้วนะ เธอก็ยังต้องปลอมแปลงเอกสารของโรงพยาบาลที่ส่งตรงเป็นคำสั่งมาให้กับสนธยาอีกด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะเธอยังต้องถ่ายทอดคำสั่งขององค์กร wise นะคะให้กับสนธยาในระหว่างที่สนธยาทำงานเป็นหมอในโรงพยาบาลอีกด้วยค่ะ โดยที่ตัวของเธอเนี่ยปลอมแปลงเอกสารของโรงพยาบาลเพื่อที่จะทำให้สนธยาและตัวของเธอเนี่ยออกปฏิบัติภารกิจในระหว่างการทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าเอเจนต์ย่ำค่ำเนี่ยจะได้รับการฝึกฝนมาจากสนธยานะแต่ว่าบุคลิกของเธอภายนอกเนี่ยค่อนข้างจะดูไม่เป็นมิตรกับคนอื่นเลยค่ะและนอกจากนั้นเนี่ยเธอก็ยังเป็นมนุษย์ที่ปากร้ายสุดๆเลยนะคะคือปากของเธอเนี่ยไม่ค่อยตรงกับใจสักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าตัวของเธอไม่ใช่คนไม่ดีเลยนะแต่ว่าเป็นเพราะปากของเธอนะทำให้คนอื่นมองเธอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะจนเธอเนี่ยได้ฉายาในองค์กร wise มานะคะว่านางอสรพิษเลือดเย็นผู้ไม่แสดงสีหน้าค่ะก็เรียกว่าทำให้รู้เลยนะคะว่าคนในองค์กรเนี่ยมองเธอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะถึงแม้ว่าเธอจะมีความสามารถในการเป็นสายลับมากก็ตามแต่ว่าด้วยอุปนิสัยของเธอที่ไม่รับแขกเนี่ยจึงทำให้ไม่ค่อยมีคนชอบเธอเท่าไหร่ค่ะ ปกติแล้วเอเจนต์ย่ำค่ำเนี่ยจะเป็นคนที่ปฏิบัติภารกิจแบบจริงจังมากๆเลยค่ะแล้วเธอเนี่ยจะเป็นคนที่ทำภารกิจโดยที่ไม่เปลี่ยนสีหน้าเลยซึ่งเป็นที่หวาดกลัวของคนในองค์กรเดียวกันมากๆเลยค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่ตายด้านมากๆต่อให้ภารกิจนั้นเสี่ยงตายแค่ไหนนะคะตัวของเธอก็จะปฏิบัติภารกิจสำเร็จโดยที่สีหน้าเนี่ยเรียบเฉยสุดๆจึงทำให้เธอเนี่ยได้ฉายานี้มาและนอกจากนั้นนะคะเธอจึงใช้ชื่อว่าฟิโอนาและนามสกุลฟรอสด้วยค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยเย็นเยือกราวกับน้ำแข็งเลยนะคะ ด้วยนิสัยแปลกๆบวกกับหน้าตายของย่ำค่ำตลอดเวลาเนี่ยจึงทำให้แม้แต่ฮัลเลอร์ซึ่งเป็นผู้ดูแลของเธอแล้วก็ทไวไลท์โดยตรงเนี่ยรู้สึกหนักใจไม่น้อยเหมือนกันค่ะเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยก็รู้สึกว่าย่ำค่ำเนี่ยชอบทำอะไรแปลกๆแผลงๆนะคะแล้วบางทีมันแปลกเกินจนแม้แต่ฮัลเลอร์เองเนี่ยต้องคอยเตือนคอยย้ำกับย่ำค่ำเสมอค่ะว่าเฮ้ยจะทำอะไรคิดดีๆนะอย่าทำอะไรแปลกๆล่ะก็เรียกว่าเหนื่อยใจแทนฮัลเลอร์เหมือนกันเนาะถึงแม้ว่าในอดีตของเอเจนต์ย่ำค่ำเนี่ยจะยังไม่ปรากฏออกมาในตอนนี้นะคะแต่ว่าตัวของเธอเนี่ยแสดงให้เห็นเลยค่ะว่าในอดีตเนี่ยเธอเคารพสนธยามากๆในฐานะรุ่นพี่ค่ะแล้วก็เป็นคนที่ฝึกสอนงานเธอนะคะในด้านการเป็น spy ที่ดีค่ะโดยที่สนธยาเนี่ยก็เป็นคน treat ให้เธอเป็น spy ที่ไร้ซึ่งความรู้สึกนะคะแล้วก็ไม่เปิดช่องว่างให้ใครเห็นค่ะโดยที่เธอเนี่ยก็ทำตามได้ดีจนเกินเบอร์มากๆเลยนะคะบอกว่าสนธยาเนี่ยไม่อยากให้เธอแสดงความรู้สึกออกมามากเกินไปค่ะเพราะมันจะเป็นจุดอ่อนนะคะเธอก็เลยพยายามทำหน้าตายด้านค่ะตั้งแต่นั้นมานะจนตลอดเนี่ยเธอก็เลยกลายเป็นเหมือนมนุษย์ตายด้านไปเลยเชื่อสนธยามากเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วสนธยาก็ไม่ได้อยากจะฝึกสอนให้เธอแบบกลายเป็นมนุษย์ที่คร่ำเครียดเหมือนกับเครื่องจักรขนาดนี้เพียงแต่ว่าก็ไม่รู้จะปรับแก้เธอยังไงดีค่ะถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะคะหลังจากที่ฟิโอน่าเนี่ยได้รับตำแหน่งมาเป็นย่ำค่ำแล้วก็กลายมาเป็นเอเจนต์ที่มีศักดิ์ศรีทัดเทียมกับสนธยาค่ะเธอเนี่ยจะแสดงออกเหมือนกับเธอเนี่ยไม่ได้เคารพสนธยาแล้วก็พูดจารุนแรงใส่นะคะเหมือนกับเป็นเพื่อนร่วมงานรุ่นเดียวกันแต่ว่าแท้จริงแล้วใจของเธอเนี่ยรักแล้วก็เคารพสนธยามากๆเลยค่ะเรียกว่าไม่ต่างจากที่ ยูริเนี่ยรักยอเลยค่ะคือเธอก็รักสนธยาแบบโอ้โหเกินเบอร์มากๆเลยนะคะและแถมความรักที่ย่ำค่ำมีให้กับสนธยาเนี่ยมันเป็นความรักแบบชู้สาวด้วยค่ะคือย่ำค่ำเนี่ยรักสนธยาแบบ รักอะหัวปักหัวปั๊มอยากได้มาเป็นแฟนอย่างนั้นนะคะซึ่งมันเลยทำให้บางทีเนี่ยความรู้สึกตรงนี้ของเธอมันรุนแรงจนการวางแผนภารกิจต่างๆที่เธอทำกับสนธยาเนี่ยมันก็เลยมีความแบบเธอทำอะไรก็จะกลายเป็นคู่รักกับสนธยาไปซะหมดนะคือเธอคิดว่าอยากให้ตัวเองกับสนธยาเนี่ยได้กันจริงๆในชีวิตจริงๆค่ะคือ นะมันก็เป็นความรักในแบบรูปแบบหนึ่งของวัยหนุ่มสาวเนาะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฟิโอน่าเนี่ยถึงคลั่งรักสนธยาขนาดนี้ค่ะก็อยากจะรู้สาเหตุเหมือนกันย่ำค่ำเนี่ยเขาคลั่งรักสนธยาเบอร์ที่แบบอยากจะไปแสดงเป็นแฟนของสนธยาแบบแทนยอซะด้วยซ้ำนะจนมองยอเป็นคู่แข่งของตัวเองไปซะอย่างนั้นทั้งที่จริงๆอ่ะเขาก็พอรู้นะว่ายอเนี่ยเป็นแค่คุณแม่กำมะลอนะคะเพราะเขารู้ว่าสนธยาเนี่ยปฏิบัติภารกิจอะไรอยู่ค่ะจึงทำให้เขารู้ว่าสถานะครอบครัวของยอเนี่ยมันไม่ได้มีจริงเลยค่ะแล้วเขาก็อยากไปแทนยอนะเรียกว่าอยากเสียบแทนสุดฤทธิ์แต่ว่าตัวของเธอแข็งแกร่งเกินกว่าที่ย่ำค่ำเนี่ยจะรับมือไหวค่ะจึงทำให้ยอเนี่ยรอดตัวไปได้ในหลายๆทีนะที่ย่ำค่ำทดสอบเธอค่ะแล้วก็อยากจะฉีกหน้าเธอต่อหน้าลอยนะแต่ว่าก็ทำไม่สำเร็จสักทีแหมเรียกว่าน่าสงสารเหมือนกันเนาะ ความคลั่งรักของย่ำค่ำเนี่ยมันรุนแรงและน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยที่มีภารกิจหนึ่งค่ะที่ย่ำค่ำเนี่ยต้องออกปฏิบัติภารกิจกับสนธยาค่ะโดยที่ต้องไปเล่นเทนนิสใต้ดินนะคะ ให้ชนะให้ได้เพื่อจะได้รับของรางวัลอย่างหนึ่งซึ่งอยู่ในคลังสมบัติของผู้ที่มีอำนาจโดยที่เขาเนี่ยเลือกที่จะปลอมตัวเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าย่ำค่ำเนี่ยวางแผนที่จะให้ตัวเองและสนธยาเนี่ยเป็นคู่รักสามีภรรยากันค่ะโดยที่เธอเนี่ยก็ใช้ชื่อปลอมเป็นตัวของเธอเองแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าปลอมนะคะโดยที่เธอใช้ว่าโทบาริโฟนี่ค่ะซึ่งโฟนี่เนี่ยมันหมายถึงปลอมหรือไม่จริงอะนะแล้วก็โทบาริเนี่ยก็สื่อถึงฉายาของเธอได้ตรงๆเลยก็คือย่ำค่ำนั่นเองก็เรียกว่าแหมเธอเนี่ยฟินสุดๆเลยนะคะในการที่ถูกคนอื่นมองว่าตัวของเธอกับสนธยาเนี่ยเป็นสามีภรรยากันได้แค่ในภารกิจก็เอาค่ะสำหรับย่ำค่ำเอ็นดูในบรรดาตัวละครเรื่อง Spy Family เนี่ยมีเพียงไม่กี่ตัวนะคะที่อาจารย์เทสึยะเอนโดเนี่ยชอบ ใน character design จริงๆค่ะ ซึ่งตัวละคร Nightfall เนี่ยหรือว่าย่ำค่ำก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะโดยที่อาจารย์บอกเอาไว้ว่าเขาเนี่ยชื่นชอบในโค้ทสีน้ำเงินแล้วก็ภาพลักษณ์ของ Nightfall ค่ะโดยเฉพาะเวลาที่ Nightfall เนี่ยแข่งกับยอนะคะมันเหมือนเป็นคู่แข่งทางด้านความรักของกันและกันค่ะแฟนบุ๊กเปิดเผยออกมาว่าย่ำค่ำเนี่ยนับเป็นตัวละครที่มีสายตาเฉียบคมสุดๆแล้วค่ะเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยลับคมทางการมองเห็นนะคะเพื่อที่จะ มีไว้ส่องสนธยาจากระยะไกลค่ะ เธอเนี่ยอยากจะมองเห็นสนธยาได้ในทุกมิตินะคะ จึงทำให้ตัวของเธอเนี่ยบำรุงรักษาสายตาของเธอไว้เป็นอย่างดีค่ะ ไว้คอยสอดส่องความเป็นไปของสนธยาตลอดค่ะ ทั้งด้านพลังกายภาพของย่ำค่ำนะคะก็เรียกว่าเธอเนี่ยเก่งกว่ามนุษย์ทั่วไปเยอะโขเลยค่ะ เพราะว่าตัวของเธอเนี่ยเรียกว่าเก่งทางศิลปะการป้องกันตัวนะคะ ศิลปะการต่อสู้และนอกจากนั้นเธอยังปลอมตัวเก่งมากๆอีกด้วย แต่ว่าตัวของเธอเนี่ยถ้าเทียบกับสนธยาเนี่ยก็ยังด้อยกว่าอยู่นะคะ ทั้งกายภาพแล้วก็ทางด้านเทคนิคการเป็นสปายค่ะ ส่วนถ้าเทียบพลังทางกายภาพกับยอเนี่ยก็เรียกว่าห่างไกลกันหลายปีแสงเลยค่ะ เพราะว่าตัวของเธอเนี่ยจะอยู่ในพีเรียดที่ ค่าพลังไม่มีทางถึงครึ่งของยออย่างแน่นอนค่ะ ตัวของเธอไม่สามารถรับมือกับยอเวลาเอาจริงได้อย่างแน่นอนนะคะ ในแฟนบุ๊กนะคะเคยถาม Q&A กับย่ำค่ำโดยตรงค่ะว่า ตัวของย่ำค่ำเนี่ยเคยยิ้มบ้างหรือเปล่า เพราะว่าเห็นหน้าตาอยู่ตลอดเวลานะคะ ย่ำค่ำเนี่ยเขาตอบว่าก่อนที่จะเข้ามาเป็นสายลับแล้วเจอกับสนธยาเนี่ยก็คือเขาก็ยิ้มปกตินะ แต่ว่าหลังจากที่มาฝึกกับสนธยาแล้วเนี่ย มันมีคำสอนหนึ่งของสนธยาค่ะ บอกว่าให้ฆ่าอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองออกไปให้หมดค่ะ คือในแฟนบุ๊กเนี่ยเขาใช้คำว่าโคโรเซะเลยนะ คือแบบฆ่าสังหารอะไรเงี้ย สละสลวยนิดนึงก็คงจะประมาณว่าทำให้ตัวเองไร้ซึ่งความรู้สึกไปเลยอะไรประมาณนั้นก็เลยทำให้หลังจากที่ได้รับคำสอนนี้มาเนี่ยย่ำค่ำก็พยายามที่จะไม่แสดงความรู้สึกอีกค่ะ จึงทำให้เธอเหมือนเป็นคนที่ตายด้าน แต่จริงๆเนี่ยเธอเป็นคนที่มีความรู้สึกนะ แล้วก็แอบอ่อนไหวในตัวเองแหละ แต่ว่าเธอเนี่ย ไม่แสดงออกมาก็คือซินเดอเรลล่าสุดๆ เอเจนต์ย่ำค่ำเนี่ยเคยออกปฏิบัติภารกิจคู่กับแฟรงกี้อยู่ครั้งหนึ่งค่ะ เนื่องด้วยตัวเอเจนต์สนธยาเนี่ยแนะนำว่าแฟรงกี้เนี่ยรู้จักกับแหล่งข่าวของภารกิจนั้นของเธอนะ จึงทำให้เธอเนี่ย ต้องออกปฏิบัติภารกิจคู่กับแฟรงกี้ค่ะ ซึ่งในภารกิจนั้นเนี่ยบทบาทของเธอกับแฟรงกี้คือเป็นแฟนกัน แต่ว่าเธอเนี่ยพูดกับแฟรงกี้แบบขวานผ่าซากมากๆว่าถ้าแฟรงกี้คิดอะไรไม่ดีกับเธอนะคะ เกินเลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ย เธอจะยิงแฟรงกี้ทิ้งหลังจากจบภารกิจเลยค่ะ เรียกว่าโหดมากๆเลย จนแฟรงกี้เนี่ยสยองเลยนะคะ ทั้งที่แฟรงกี้รู้สึกว่า ย่ำค่ำเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็ตรงสเปคของเธอแท้ๆ แต่ว่าก็เรียกว่าด้วยนิสัยแบบนี้ก็แหยงสุดๆเลยค่ะ แฟรงกี้เนี่ยก็เลยแบบไม่ค่อยกล้ายุ่งหรือกล้าทำอะไรเกินเลยกับย่ำค่ำเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยแฟรงกี้กับย่ำค่ำเนี่ยจะกลายไปเป็นเหมือนกับลูกค้าแล้วก็ พ่อค้าข่าวนะคะให้กันไม่ต่างจากที่แฟรงกี้เนี่ยขายข่าวให้กับสนธยาก็ตามค่ะแต่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนกับเป็นช่วงเพื่อนที่เพิ่งรู้จักกันประมาณนั้นค่ะความรู้สึกและเป้าหมายที่แท้จริงของย่ำค่ำนะคือเขาเนี่ยต้องการที่จะเป็นศรีภรรยาของสนธยาที่แท้ทรูค่ะหมายถึงในชีวิตจริงๆอะนะไม่ใช่ในภารกิจอย่างเดียวตัวของเธอเนี่ยจึงฝึกทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานบ้านงานเรือนแล้วก็สิ่งที่ผู้หญิงต้องทำให้สามีมาหมดแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำกับข้าวการบ้านการเรือนนะคะรวมถึงอย่างอื่นๆด้วยอย่างเช่นเป็นผู้หญิงที่หาตังเลี้ยงสามีนะคะอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าตัวของเธอเนี่ยก็ยังไม่ได้เคยบอกความรู้สึกหรือว่าแสดงออกว่าตัวของเธอเนี่ยชอบสนธยาให้เขารู้เลยแม้แต่นิดเดียวค่ะแต่ว่าคนที่รู้เนี่ยกลับกลายเป็นอาเนียนะเพราะว่าอาเนียเนี่ยอ่านใจได้อาเนียถึงกับเอือมเลยนะคะก็เรียกว่าคนที่ทำให้อาเนียเอือมเวลาอ่านใจเนี่ยก็จะมีหลักๆเป็นยูริที่รักยอมากๆกับย่ำค่ำที่รักสนธยามากๆ2คนเท่านั้นจริงๆค่ะที่ทำให้อาเนียเนี่ยอ่านใจแล้วถึงกับเอือมออกมาได้ ความคลั่งรักของเธอเนี่ยมันแสดงออกทางสายตานะคะแต่ว่าใบหน้าก็ยังคงเรียบเฉยอยู่อย่างนั้นนะคะโดยที่การแสดงออกเนี่ยแววตาของเธอเนี่ยจะกลายเป็นตัวสุเลยนะซึ่ง มันมาจากแบบสกิที่แบบรักชอบอะไรประมาณนี้นะคือบอกชอบผ่านทางสายตานะแต่ไม่บอกทางการกระทำและความรู้สึกนะคะซึ่งตัวของสนธยาที่ฉลาดทุกเรื่องแต่ว่าไม่ค่อยฉลาดเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เขาไม่รู้ค่ะแล้วก็ไม่ทราบเลยว่าย่ำค่ำเนี่ยแอบชอบเขาอยู่ถึงแม้ว่าย่ำค่ำเนี่ยจะดูเหมือนกับสาวที่มั่นใจแล้วก็ไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆนะแต่จริงๆเธอเนี่ยเป็นคนที่อ่อนไหวพอสมควรเลยนะโดยเฉพาะเรื่องความรักที่มีให้กับสนธยาค่ะ เธอเนี่ยถึงกับร้องไห้ออกมากลางสายฝนเลยนะคะเพราะว่าสนธยาเนี่ยไปได้ดีกับยอแล้วก็อาเนียค่ะ รวมถึงมันมีบางมุมนะคะที่สนธยาไม่เคยแสดงออกให้กับเธอเห็นเลยแต่กลับแสดงออกเวลาอยู่ต่อหน้าทั้งสองคนนั้นค่ะ เธอจึงรู้สึกเหมือนเป็นส่วนเกินนะคะเวลานั่งอยู่กับครอบครัวฟอเจอร์ค่ะ และนั่นทำให้เธอเนี่ยร้องไห้ออกมานะคะเพราะว่าสนธยาเนี่ยเวลาอยู่กับคนอื่นกลับกลายเป็นคนที่เธอไม่รู้จักมาก่อนค่ะเธอไม่เคยเห็นมุมนั้นของสนธยาเลยนะคะ ด้วยความรักที่เธอมีให้กับสนธยาเนี่ยเธอไม่เปิดเผยด้วยแล้วเธอก็รักเขาแบบ สุดหัวใจข้างเดียวจริงๆอ่ะมันเลยทำให้มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดนะและแอดมินคิดว่าถ้าเพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยเคยรักใครแบบ รักข้างเดียวสักครั้งในชีวิตเนี่ยก็คงจะเข้าใจความรู้สึกของย่ำค่ำนะว่ามันเจ็บปวดแล้วก็ทรมานแค่ไหนในการรักเขาแต่เขาไม่รู้แล้วก็ไม่รักตอบเลยค่ะ เอาละค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเอเจนต์ย่ำค่ำหรือว่าฟิโอน่า ฟรอสค่ะ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยยังไม่มีบทบาทในแอนิเมชันนะ และแอดมินเนี่ยไม่มั่นใจเลยว่าใน ครึ่ง part แรกของซีซั่น1เนี่ยเธอจะออกมาทันหรือเปล่า คิดว่าไม่น่าจะทันนะ อาจจะเป็น part 2ของซีซั่น1ด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าตัวของเธอเนี่ย จะปรากฏตัวออกมาช้ากว่าพวกยูริอีก แล้วก็ออกมาหลังบอนอีกนะคะ จึงทำให้อาจจะยังไม่ได้เจอกับเธอในแอนิเมชันนะ แต่ว่าในมังงะเนี่ยเธอก็เป็นตัวละครที่มีบทบาทที่ค่อนข้างจะเป็นมีมแล้วก็น่าจดจำพอสมควรค่ะ เพราะเนื่องด้วยนิสัยของเธอเนี่ยมัน peak นะคะ จึงทำให้มีคนที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้เนี่ยเยอะพอสมควรเลยรวมถึงแอดมินเนี่ยก็ชอบนะ เพราะว่าเธอเนี่ยฮาดีนะ แล้วก็ อยากจะตามลุ้นความรักของเธอนะคะว่าสุดท้ายแล้วเธอเนี่ยจะไป จบที่ตรงไหนค่ะ เธอจะมีคนรักคนอื่นนอกจากสนธยาหรือเปล่านะคะ หรือว่าความรักของเธอเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเจ็บปวดแบบนี้ต่อไปค่ะ ก็เรียกว่าติดตามเป็นกำลังใจให้กับย่ำค่ำด้วยนะคะ อีกหนึ่งแรงค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่อยากเม้าท์มอยอะไรกันก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ข้างล่างจ้า ส่วนคลิปหน้าอยากให้เป็นตัวละครไหนเนี่ยก็บอกได้นะ วันนี้เนี่ยแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า